สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุดหลังจากใช้เวลาพักฟื้นร่างและจิตใจเพียงหนึ่งเดือน จ้าวลู่ซือก็กลับมาสดใสอีกครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ เธอได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมแคปชั่นที่มาพร้อมอีโมจิดวงอาทิตย์สดใส ซึ่งเผยให้เห็นรอยยิ้มที่กลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง ภาพดังกล่าวได้รับความสนใจจากแฟนคลับอย่างล้นหลาม มีผู้กดไลค์กว่า สี่แสน ครั้ง และคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ซึ่งแฟนๆ ต่างก็คิดถึงและดีใจที่ได้เห็นเธอแข็งแรงและพร้อมสำหรับการกลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ จ้าวลู่ซือเผยว่าจะเตรียมเข้าร่วมงานอีเวนต์ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า นี้ ถือว่าเป็นการคัมแบ็กครั้งแรกหลังจากที่ได้พักฟื้น แฟนๆ ต่างเฝ้ารอคอยการปรากฏตัวของเธอ พร้อมกับแสดงความห่วงใย บางคนได้แสดงความคิดเห็นว่าอยากให้เธอพักฟื้นจนแข็งแรงกว่านี้ก่อนกลับมาทำงานอีกครั้ง เนื่องจากการพักฟื้นตัวภายในหนึ่งเดือนอาจจะเร็วเกินไปค่ะ